โอเคครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Nai Pcx and Moto นะครับ วันนี้ก็ว่างๆนะครับ เป็นวันหยุดก็เลยเดินทางมากับแฟนสองคนนะฮะมาเที่ยวที่วัดมณีวงค์นะจังหวัดนครนายกนั่นเองนะฮะก็เป็นวัดที่สวยงามนะครับ เป็นเอ่อมีตำนานนะครับ มีสถานที่ก่อสร้างนะครับ ที่หลักๆที่ดูสวยงามก็จะเป็นตัววังบาดาลนะฮะของพญานาคนั่นเอง เป็นที่อยู่อาศัยเป็นถ้ำของพญานาคเนาะก็เลยอยากจะมาดูมาสักการะดูนะครับสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงอย่างผมเนี่ย ก็เลยหาโอกาสที่จะมาให้ได้สักครั้งหนึ่งนะก็มาถึงแล้วนะครับ การเดินทางก็ไม่ยากนะครับ ก็เดินทางมาจากปทุมธานี ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับระยะทางก็ร้อยกว่าโลอืมนี่ก็เป็นบริเวณทางเข้านะฮะทางเข้าของวังพญานาค หรือวังบาดาลนั่นเองนะฮะก็จะเป็นบันไดทางเข้าทางขึ้นสีเขียวเนาะรอบทางเข้าบริเวณทางเข้าก็จะมีรูปปั้นพญานาคนะครับ คอยอยู่สองข้างนะครับ ประกบซ้ายขวาก็ถือว่าสวยงามอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ดูอลังการนะตอนที่ผมมาเนี่ยก็เป็นวันปกติวันธรรมดานะครับ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย คนก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ จากการที่ได้เอ่อสอบถามนะครับ ผู้คนบริเวณนั้นนะ โอเคนะฮะ เราเข้าไปดูข้างในพร้อมกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่ก็เดินเข้าไปนะครับ อุทยานปฏิบัติธรรมหทัยนเรศวรนะฮะ ประตูทางเข้าก็จะเขียนว่าอย่างนี้นะฮะ ก็เดินเข้าไปบริเวณนี้ก็จะเป็นลานกว้างๆนะฮะ ก็ถือว่าสวยงามอยู่ สวยงามนะครับ เป็นการตกแต่งที่ค่อนข้างที่จะลงตัวเหมือนกันนะครับ ก่อนเข้าไปเราก็ต้องถอดรองเท้า วางไว้ทางด้านนอก แล้วค่อยเดินเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ก็หาที่เก็บรองเท้าก่อนก็แล้วกันนะยังทำไม่เสร็จดีนะครับ อืม ก็เดินเข้าไปภายในนะครับ เราก็จะเห็นทางเข้านะครับ ของวังบาดาลนั่นเองนะฮะ เป็นประตูสีทอง อืม นะฮะ แล้วก็ทางฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นรูปปั้นนะครับ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ หรือองค์ดำนั่นเอง เราก็เข้าไปสักการะท่านก่อนนะครับ ไปกราบไหว้บูชาท่านก่อน ก่อนที่เราจะเข้าไปเที่ยวข้างในวังบาดาลนั่นเอง นี่นะฮะ ก็มาสักการะท่านนะครับ บูชาท่าน กราบไหว้ขอพรกับท่านนะครับ ก็เครื่องเซ่นท่านก็ชอบ ไก่ชนนะครับ เราก็ นำไก่ชน ไปถวายท่าน นะฮะ เสร็จแล้วก็จะเป็นนี่เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้าของ มหานครบาดาลนั่นเองหรือวังบาดาลนะครับ อืม เมื่อเราเข้าไปข้างในแล้วความรู้สึกเนี่ยเหมือนเรา อยู่ใต้น้ำจริงๆนะ อยู่ใต้วังบาดาลน่ะ เออ นะฮะ โดยภายในวังบาดาลเนี่ยก็จะมี พญานาคอยู่ทั้งหมดสี่ตระกูลนะครับ แล้วก็จะมี มีบริวารอีก นับเป็นพันๆตัวเลยนะครับ สำหรับพญานาคที่อยู่ใน มหา มหานครวังบาดาลแห่งนี้นะฮะ อืม อืม แล้วก็จะมีรูปปั้นพญานาค สีเหลืองทองอย่างเงี้ยนะครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียว นะฮะ อืม ผู้คนก็ไปถ่ายรูปถ่ายอะไร ถ่ายวิดีโอ กันเยอะแยะมากมายนะฮะ ก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนี่ อืม นี่ผมก็ได้ถ่ายไปแล้วแหละ นะครับ เดินต่อไปตรงบริเวณด้านในกันดู นี่นะครับ เมื่อเราเดินเข้าไปบริเวณด้านในเนี่ย เราจะเจอกับ รูปปั้น พระประธานขนาดใหญ่นะฮะ ก็คือ พระรัตนมณีมหาบาดาลนะฮะ เออ ที่ผู้คนก็ ชอบไปกราบไหว้กันนะฮะ ไปถวายผ้ากัน นะครับ ไปบริจาค ช่วยสร้างวัดนี่นะครับ องค์ใหญ่สวยงามมาก เนาะ แล้วก็จะมี เป็น เอ่อ รูปปั้นของ ของบริวารพญานาคนะครับ เยอะแยะมากมายเนี่ย อืม สวยงามมาก สวยงามมากนะครับ เป็นการจัดวาง layer ที่ค่อนข้างลง ลงตัวนะ ผมว่าที่เขาจะทำรูปปั้นเยอะแยะมากมายเนี่ย แต่เขา วางพื้นที่วางอะไรได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะฮะ อืม ก็จะมีรูปปั้นของ ท้าวพญานาคนะครับ ปู่ศรีสุโธนะครับ มีอยู่นะฮะ อืม นี่นะครับ รูปปั้นของพระรัตนมณีมหาบาดาล นะครับ อย่างสวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะ ผมก็ได้ถวาย ผ้าไตรไปหนึ่งผืนนะฮะ อืม นะฮะ ถวายเสร็จก็จะ มีพระ ท่านมาเทศให้เราฟัง นะครับ ก็ขอพรทำบุญกันไป นะครับ รูปปั้นของพระมะ พระเกจิอาจารย์ต่างๆนะฮะ ก็จะมีอยู่ภายในบริเวณรอบๆทางเข้านะครับ และตรงทางเข้าที่เราเดินเข้ามาเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะครับ มีรูปปั้นของพระเกจิอาจารย์ที่ดังๆเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอยู่ นะครับ เราก็ทำบุญได้นะครับ อืม เนี่ยนะครับ ภายในเนาะ ก็ยังกำลังก่อสร้างอยู่ก็มีตรงบริเวณ ด้านหลังนั่นเอง นะครับ นี่กำลังเดินเข้าไปในโซนของเป็นขุมทรัพย์นะครับ นะฮะเป็นเอ่อ อะไรล่ะเป็นพวกเพชรพวกทองเงินพลอยพวกนี้เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ไม่ใช่ของจริงนะเป็นของที่เขาทำขึ้นมา นี่นะฮะทอง สีเหลืองอร่ามกันเลยทีเดียวนะฮะ อืม เนี่ยครับพวก หินงอกหินย้อยเนี่ยเขาทำมาค่อนข้างดีอยู่ วาง layer ดีนะครับไม่ ดูไม่ค่อยเกะกะเท่าไหร่นะครับถึงพื้นที่มันจะไม่ค่อยเยอะ แต่เขาก็วาง จัดสัดส่วนดีอะว่าง่ายๆเออนะครับน่าเดินเข้ามาเที่ยวอยู่ ต่อไปนะเดินตรงต่อไปเรื่อยๆนะครับบริเวณ ภายใน วังมหาบาดาลนะครับอืม นี่นะครับก็ เดินไปก็ถ่ายรูปไปถ่ายวิดีโอไปนะครับเพราะว่ามันมันสวยอะผมว่ามันโอเคอยู่ ค่อนข้างที่จะ สวยงามเลยทีเดียวนะฮะ นะครับเดินเข้าไปนะครับคนที่เกิดปีมะโรงนะครับก็ควรที่จะมาสักการะนะครับขอพร นะครับ สักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างผมเนี่ยก็ เกิดปีมะโรงนะครับ อืม ก็ปีงูใหญ่นั่นแหละก็เลย อยากจะมาสักครั้งหนึ่งมาดูความสวยงามแล้วก็มาขอพรด้วย นะครับเพื่อเป็น สิริมงคลให้แก่ตัวเองนั่นเอง นะสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงปีงูใหญ่ปีพญานาคนั่นเองนะครับ อืมแล้วก็เดิน วนอย่างนี้ครับ หนึ่งรอบ นะก็ไม่ค่อยร้อนนะครับเพราะว่าเขา มี ตัวปรับอากาศแล้วก็มีพัดลมขนาดใหญ่ ถ่ายเทอากาศได้ค่อนข้างดีอยู่ ช่วงที่มานี่ก็เป็นช่วงโควิดอยู่ก็มีการป้องกันกันอย่างดีนะครับก่อนที่จะมานะ ใส่แมสใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ ก่อนเข้าด้านในอืม นี่นะครับก็จะเป็นพญานาค สี่ตระกูลนะเห็นเขาว่ามีทั้งหมดสี่ตระกูลนะครับแต่แต่ละตระกูลนี่ก็จะมี บริวารอยู่เป็น นับได้เป็นพันๆตัวเลยนะครับที่เขากำลังสร้างอยู่เนี่ยอืม นะฮะนี่โซนนี้ก็จะเป็นโซนของ เอ่อพระฤาษีนะฮะที่นั่งอยู่แล้วก็มี เป็นพญานาคนะครับคอยเป็นนาคปกให้อยู่ ทางบนก็จะเป็นรูปปั้นนะฮะของ เอ่อพระ ปางต่างๆนะฮะตั้งอยู่ด้านบน อืมก็ถือว่าสวยงามนะครับทุก พื้นที่เลย ทุก ทุกส่วนทุกบริเวณเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดี นะครับนี่ยังทั้งไม่ ครบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำลังต่อเติมอยู่ก็มีนะฮะก็ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะฮะถ้าทำ ทำเสร็จทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะโอเคสวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะ นี่นะฮะก็ได้เครื่องรางของขลังมาหนึ่งชิ้นนะฮะเป็นองค์พญานาคองค์เล็ก นะฮะสวยงามเลยทีเดียว บูชาในราคาหนึ่งร้อยบาท นะเอาไปไว้ที่หน้ารถนะครับ ติดเอาไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเราเองนะครับให้มีความสบายใจขึ้นนั่นเองนะครับให้ทำแต่ความดีเนาะ โอเคนะฮะก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับการมาเที่ยววัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกนะครับ อืมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆก็จะสามารถเห็นได้ในทันทีเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ